หุยเหี้ยตกใจเสียงนับถอยหลังเกมแม่งชิบหายเลย
อลังการจริง กูคิดว่าเข้าสู่หนังฮอลลีวูดไอ้เหี้ย
<laughs> เกินเหี้ย มันกลัวเราไม่รู้ว่าเราหนีใครเหี้ยขึ้น Lunch Ready อยู่ได้นี่
ว้าว
สำเนียงมาเต็ม
<laughs>
<laughs>
ยอด
สวัสดีครับ แชมป์เหี้ย
ดีครับ
สัตว์
โอ้เฮ้ยทำไมนายหน้าตาเหมือนเราจัง
เราเป็นฝาแฝดกันยังไงล่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเคฟ้าแฝด
ใช่ เพราะว่าเราเป็นพวกที่โง่มากเลยต้องมาขโมยข้อสอบ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
<laughs> คือเราขึ้นมหาลัยได้ก็เพราะว่าเราลอกข้อสอบมาโดยตลอด
ใช่ครับ ฝาแฝดฝาแฝดจอมโง่
ไอ้เหี้ยเราไม่ ไอ้เกมไอ้เหี้ยนี่มันยากหรือว่าเราโง่ <laughs> ไม่เจอใครเลยฮัลโหล
เออ
นี่ด่านใหม่ใช่ปะ
ได้ไหมได้ไหมเปลี่ยนด่าน
ก็ว่าไป โอ้โห
สอบอยู่ไหนวะ เลอ
ใคร เอ้า ไม่ได้เปิดไฟเหรอวะเนี่ย
เปิดอยู่ มึงไม่ได้เปิด
ไม่ <laughs> กูไม่ได้เปิด เฮ้ย
เอ๊ะเสียงอะไร
ไอ้เหี้ย
เจอข้อสอบเหรอหรือว่าไง
ไม่เจอไมโครโฟน
ไอ้ยพอมึงอยู่มึงไหนลองอยู่นิ่งๆหน่อย
ทำไมวะ
อ๋อโอเคถ้ามึงกดเดินใช่ป่ะไอ้เหี้ยไฟฉายมึงสั่นนะ
อ๋อ
<laughs> เหมือนเจ้าเข้าไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวมันเอ้ยมึงเอายาไป
เอาก่อนก่อนได้ไหม
ใช่ เอาใครจะเก็บ
เอากูเก็บก่อน กูเก็บก่อน มันใช้ให้เพื่อนด่าเอ้ยมันใช้ให้กับเพื่อนได้เปล่าไม่รู้
ไม่รู้วะมันน่าจะใช้ได้แค่ตัวเองหรือเปล่าวะ
เออนั่น
มันไปไหนหมดวะ
มันหายไปไหนวะ
ประเด็นตอนนี้คือหา กระดาษข้อสอบไม่เจอกับกุญแจไอ้เหี้ยเราเล่นผิดด่านปะเนี่ย
ข้อสอบคือไปหายากชิบหาย
หายากมาก
เออ
หาไม่เจอเลย อย่าเรียกว่ายากเลยเหี้ยเหมือนแบบ <laughs> ขอความช่วยเหลือจาก
พอ ล้าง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 
อะ เข้ามา
มันอยู่ชั้นล่าง
มึงเข้าประตูปิดไฟ
เฮ้ย
เชื่อกู
ไปไหนโอเค
มัน
กูเห็นมันเดินมาเหี้ยข้างหลัง
อ๋อ ที่ มันมีแสงแดงนะเว้ย มันเป็นกระสือเวอร์ชั่นไม่ต้องถอดไส้ไง
เกี่ยวเหรอวะ
ไม่รู้ก็มันตัวมันแดงอีป้ามหาภัย ประเด็นคือรอบนี้เราจะเก็บกระดาษได้ไหมไม่เจอเลยนะ
คือไม่คุ้นด่านเลย
เฮ้ย โอ้โห
ฟอดประตูไหนดีวะ
ไอ้เหี้ย มาทางนี้ให้ไวปิด กูปิดไฟเลย <coughs> กูกลัว กูรู้แล้วมันไม่ใช่เสียงหัวใจเต้นเพื่อนเสียงเท้าอีป้า
เสียงอะไรวะ เอาละ
ตึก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 
มันไม่ใช่เสียงหัวใจ
ไม่รู้อะ
ตลอดเลยวะ
ฟังไม่รู้ เฮ้ย
มันไปแล้ววะ
โอ้
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วเฮียกูตก มึงเชื่อป่ะกูตกใจราวบันไดกูนึกว่าอีป้ายืนอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ไก่ป้าโหทำไมป้าไปแล้วป้าไก่จัง
ป้า แชมป์แชมป์
กูเสียงกู
แชมป์แชมป์ แชมป์ไอ้
ไอ้มึงเองมาอีกแล้ว
แชมป์เสียงมึงเหี้ยเลยตัวแดงแป๊ดเลย เหี้ย
ไอ้ที่น่ากลัวมาก
ตัวแดงแป๊ดเลยสั่น
เออ ไปยังวะ
ไปแล้วมั้ง ได้ยินเสียงนาฬิกาแตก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 เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยกูได้ยินเสียงเดินมันอยู่นะ
ฮ่า ไอ้เหี้ยมัน
ไหนปะ
โอ้โห ตัวแดงแป๊ดเลยมึงเห็นปะ
มึงไม่เดิน มึงไม่เดินใช่ปะ
ไม่มันตัวแดงเลยอะ
มัน กูไม่เห็นไปเลยวะ
มันไปแล้วไอ้เหี้ยมัน หา มันเอ้ยมัน
มา
ไอ้เหี้ยเกมนี้มันนั่งหลบไม่ได้ ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ
เอาไปอะเหี้ย
ไอ้เหี้ย แมปเหี้ยนี่ไม่เจอข้อสอบเลยไม่เจออะไรด้วยเจอแต่อีป้าเนี่ย
เหมือนมาให้มันเชือดเล่นไอ้เหี้ย
เราไปทำอะไรให้ป้าเขาโกรธว่าเราแค่มาขโมยข้อสอบนะเว้ยเราไม่ได้ขโมยตะหลิวเขานะ
<laughs> เอ้ยเหี้ยกูอยากรู้ใครจ้างป้ามาเป็นป้ามาดูแลโรงเรียนไว้เหี้ยโหดใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน ไกลมาก ไอ้เหี้ยมันวนอยู่กับเราเหรอวะ
มา เหรอ
เออกูจะเปิดประตูอะ เฮ้ย <coughs> ไม่มีแล้วมั้ง แชมป์
โอ้โหแม่งอยู่ข้างล่างอีกแล้วสัตว์เอ้ย มึงไม่ไปไหนเลยไอ้ป้า
ไม่ให้พวกกูไปไหนเลยมึงนี่เหี้ย ไอ้เหี้ยเรา
ไปอยู่ไหนวะ เป็นทีไหมจุ๊กเนี่ยวะจุ๊ก
เปลี่ยน ไม่งั้นเราจะโดนมันกักอยู่แต่ที่เดิมเว้ย เราต้อง
ไปทางไหนดีวะ
เฮ้ย แชมป์
เฮ้ยกระโดดได้ฟอยกระโดดหนีได้เอาไม่ได้อีเอ้ย
ไม่ได้ไอ้อย่าโลกอย่าโลก
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
แชมป์กูได้ยินเสียงป้ามันอยู่ใกล้ๆมาก
มึงอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลย
ดี กูไม่ แชมป์ไปกลับเพื่อนเชื่อกูมึงต้องเชื่อกู
กูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ประตูห้องเหี้ยนี่ล็อกได้ไหมห้องดนตรีเนี่ยปลอดภัย
ได้ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
แต่ได้กูมองไม่ได้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
<laughs> มันกดบอกไม่ได้วะ
เออ
อย่าลืมไปอัปเดตแผ่นเดิมเอ้ยนี่ไงแชมป์มันอยู่นี่เว้ยเนี่ยเราเห็นมันเนี่ย
วะ
เนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหี้ยเดินตัวแดงเลยสัส
เฮียแต่ตัวแดงเลยเฮีย
เดินตัวแดง
คือคูณสูตร
เอาละ
เฮียป้าแบบนี้แม่งวนอยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหนเลย
ป้ามันคือไม่ให้เราหาเหี้ยอะไรเลย
เออ ในห้องนี้เอ้ยห้องนี้สำรวจยัง
เฮ้ยเหี้ยมันเห็นเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ปิดประตูแล้วปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้ว
ปิด ไอ้เหี้ยมัน
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
ไอ้เหี้ยเรากูติด โอ้กูไม่เปิดไฟกูติด ไอ้เหี้ยแล้วเราจะออกไป ตาที่แล้วว่าเราไม่ดี <laughs> ดีกว่าตาดี ตาที่ไม่เจออะไร
ตามนี้ไปไหนไม่ได้เลยเหี้ย
เหี้ยมันกักตัวพวกกูมันเหมือนคนติดโควิดเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ให้เราไปไหนอ่ะ กักตัวไว้15วัน
เฮ้ยเพื่อนกูอะ แชมป์
อ๋อ เว้ยอะไรกูเลย
ป้าไม่เห็นกู
ปาตาบอดแบบ
เหี้ยบอกแล้วป้ามัน ตาม
Hello. Hi.
หน้ามึงเหวอมาก
ไอ้เหี้ยเราจะลงไปข้างล่างได้ไหมข้างบนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เปิดประตูไหม
ไป เราต้องไปยังวันนี้
เอ้า มันอยู่ล่างอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไม่ไปยังวันนี้เลยไปเฮ้ยไอ้ มันไม่คิดจะให้พวกเราลงไปไหนเลยเหรอวะ
เออเหี้ย ไอ้ฟอร์ดทางนี้ไปยังวะไปทางนี้ไหมทางนี้ไหม
ยังทางนี้ยังไอ้เหี้ยกูเปิดเข้าเลยปิดให้ไว
เลยไปเลย let's go
ดีป้ามา
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหครั้งแรกไอ้สัตว์ อันแรก
มันอยู่ห้องตรงข้ามดิ เฮ้ย
เสียงเดินอยู่นะมันเดินอยู่มันเดินอยู่
เสียงเดิน เสียงเดินกูปะวะ ไม่ใช่
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องเรา
เฮ้ยเหี้ยปิดไฟกันเลย ห้องนี้ยังมีไฟอยู่เว้ย
เฮ้ยมันอยู่อีกฝั่งไว้ฟอร์ด
อ่ะ
เออเฮ้ยแต่ว่ามันเดี๋ยว มันน่าจะเห็นแล้วนะถ้าเราเปิด
ใช่มัน ประเด็นคืออีป้ามันวิ่งเร็วด้วยนะ ทั้งที่มันไม่น่าจะวิ่งเร็ว
ว่ากันเลย
โอ้โหไอ้ที่มันป้ามันเป็นคนหรือมันเป็นซอมบี้วะเสียงแม่งเหมือนซอมบี้เลยอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนคนเลยกูว่าเหมือนแบบ ซอมบี้หรือคนถูกสาปอะไรเงี้ย
เออแล้วตอนกลางวันเด็กมันกินข้าวกับอีป้าอย่างเงี้ยไม่กลัว
<laughs> ไอ้เหี้ยใครจ้างป้ามาดูแลโรงเรียนไว้สัตว์
ไอสัตว์พอ เอ๊ะโอ้โหเมื่อกี้กูเกือบอ้าว
มันไปไหนวะมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
ทำไมเหมือนกูว้าวะ มันไปไหนแล้ววะ ไอ้มันมีทางไปปะทางเนี้ย
วะ ไอ้นี่
กูว่า กุญแจแน่เลยนั่นไง
เอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้แชมป์วิ่งเข้าห้องนี้ทันเชื่อกูเพื่อนเร็วไอ้ไว
โยโย ปิดแล้วเอาแย่
เออ
เอาตายแล้วกู
คือเราต้องลงไปข้างล่างเลยเว้ยแต่อีป้า
เออกูว่าข้างบนไม่มีเหี้ยอะไรละ
ไม่มีอะไรแล้ว เพราะเราไม่มีกุญแจเราเจอข้อสอบอันเดียวเอง
เออข้างบนน่ะคือแบบไม่มีเหี้ยเลย
เออ ไอ้เหี้ยก็คือแบบแม่งไล่เราเงี้ยไอ้เหี้ยกระดาษอยู่ห้องเนี้ยห้องเดียว
เราสามารถสร้าง damage ให้ป้าได้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่รู้ความจริงมันได้เว้ยหยิบถังขยะทุบใส่ป้าจบ
กดได้วะเอากูกดตามไอ้เหี้ยไม่มีเฮ้ยไอ้จัด
ไอ้เหี้ยโหกูยังไงอะเมื่อกี้ เหี้ยแล้ว
กูทั้งเนี้ยทั้งปิดไฟทั้งอะไรเนี่ยเห็นก็ปะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเห็นได้ไงวะ
โอ้ ไอ้เหี้ยมันทะลุประตูไอ้แชมป์ไอ้เหี้ยออกเร็ว
นี่ ไป
เร็ว
ไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่าง
ลงข้างล่างไอ้ไวเลยเหี้ย
ล่างเลยข้างล่างเลย
เร็วเร็วเร็วเอ้าไม่เปิดไฟเหรอวะ
เปิดอยู่เปิดอยู่
ปิดไฟดีกว่า
ไปทางไหนดีวะเหี้ย
ไปทาง
นี่ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ทางนี้
ไหน ทางนี้ทางไหนวะ
เอาไปไหนวะ
กูหลง
ไปไหน
กูหลงเอา
นี่
กูรู้แล้วกูแล้ว
หลังกู
โอเคกูเห็นแล้วเห็นประตูเปิดไอ้เหี้ยหลงเอา
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ ตามมาตามมา
ไอ้เหี้ยหลงทาง
เนี่ยประตูเนี่ยเรายังไม่เข้าใช่ปะ
ใช่แต่ตอนเนี้ย
เออปะ
เสียงแม่ง มาอีกแล้วอีป้า
เสียงดังมากป้า
หรือมันตามเสียงวิ่งเหรอวะ
โอ้
เฮ้ย อุ้ยป้าเดินผ่านประตูไป
มันไม่เห็นเลย
มันตาบอด
เออ
ประเด็นคือโรงเรียนนี้ครูแม่งสอนข้อสอบเก่งจัดเลย
ซ่อนไว้ไหนวะเหี้ย ปกติแต่ละห้องน่าจะมีอะไรนะที่แม่งไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเล่น ไอ้เหี้ยเล่นตั้งนานไม่เจอ
ถ้าเล่นโหมดยากสุดนี่จะขนาดไหนวะ
บทยากสุดอีป้ามันมาไล่เราตั้งแต่ตอนที่เราเล่นน่ะ
เออ
ขนาด hard ป้ายังแวบมา นี่ขนาด
ไอ
ยังไม่ยากสุด มันไล่เราเป็นลูกเลย
เออ เป็นแบบ แม่ตามลูกกลับบ้านไอ้เหี้ย
บอกเหมือนแบบเราแม่งเด็กติดเกมเงี้ยอยู่ร้านเกมเงี้ยแล้วแม่มันเดินไล่
กลับบ้านได้เลิก
กลับบ้านได้เลยลูกเวนเล่นเกมอยู่ได้
ติดเกมเลยไปช่วยแม่เลย
รู้ไหมแม่ทำกันงานบ้านไม่เสร็จ คือป้ามันไม่ให้เราไปไหนจริงเลยเหรอ
คือมันกักตัวเราไอ้เหี้ยแม่ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย ติด เรียบร้อยไอ้สัตว์
มันไปครับเดี๋ยวกูช่วย
ป้าทุบหัวกูดังป้อง
นอนเลยไอ้ยกดช่วยมึงไม่ได้อะ
เอาชิบหายแล้วพยาบาลมันช่วยไอ้นี้ได้ดิช่วยตัวเองได้
ที่กดซ้ายกดขวากด E ไม่ได้เลยเนี่ย
เหรอ
เออ
ชิบหาย
ท่านอนมันก็ล็อกเลยจ้ะ
กูต้องตาย เปิดประตู
เที่ยวมาเนี่ย
แต่กูแทงเองกูจะเป็นวีรบุรุษ
ไปเลยเพื่อนคานออกมา
มึงส่องไฟให้กูอีป้ามาสู้กับกู
เออ ตามเลยโปเกมอน ไปเลยพิกาจูจัดการมัน
มา อ้าว
ไปเลยดิ อ้าว เล่นกูแทนไอ้ฟอร์ด
มึงรู้ เอ้ย มันไปแล้วถูกล่อมาได้
ก็ล้มเหมือนกันไอ้เหี้ย
มึงชุบได้มึงมีพยาบาลไง มันน่าจะชุบเพื่อนได้แล้วเว้ยความจริงอะ
เออ
ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเพื่อนโลกของกูแม่งมืดมาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งดูเว้ยเพื่อนไม่
ไม่บายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูหาพยาบาลให้แป๊บนึงมึงคานอยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้
คานอยู่ตรงนี้มึงคานอยู่นี่เดี๋ยวกูเป็นเวียนมนุษย์
ไอ้เหี้ยมัน ลงไปไอ้แชมป์ลง ไอ้เหี้ยกระทะบิน
ลมจะแตก จุกอยู่
ไอ้แชมป์ป้ามันไม่สนใจคนล้มเหี้ย
สนใจแต่กูไอ้เหี้ย
ป้ามาเล่นกับกูเร็ว
หายาจากไหนวะไม่เห็นยาเลย
เอ้ยป้า มันเนียนเฝ้าศพอยู่ เนี่ย
มึงเฝ้ามึงเหรอ
มึงขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยมึงมีกุญแจไอ้นี่แล้วอะไอ้เปิดตรงข้างบนนั่นอะไอ้ประตูที่เราติดกันอะ เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อน
หมดเหรอ
โลกกูแม่งมืดมาก
โอ้ ถ้าไม่มีมึงแล้วกูจะอยู่ยังไงเพื่อน
<laughs> ตาย
กูแฝด
ตาย
เออตายแน่ไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้กูยังมีแรงคานไปส่งมึงไหวว่ะเพื่อน
<laughs> โอ้ คือกู
มึงไม่ต้องห่วงกูติดประตู ไอ้ยี่กูบักกูขาดบัก
นายนี่นายเดินดีๆไม่ได้เลยทำไมนายต้องคลานมา
ไม่ได้ เดี๋ยวคานไปส่งเพื่อน
<laughs> ไอ้ยาคานนี่น่ารักมากแบบ
ไอ้ยี่แล้วคนล้มมันจะเก็บพยาบาลเดี๋ยววะประเด็น
เก็บได้ป่าวะ
ไม่รู้วะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้ขาดคนทุเรศทุลังเลย
เดี๋ยววะ
โอ้ย
ห้องฟรีอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่ไอ้กุญแจที่ได้มาเมื่อกี้คือไอ้เปิดไปทางนะที่เราวิ่งไปติดกันเมื่อกี้ เดินไปสุดทางอะ
ตรงนี้อ่ะ
จำได้อยู่ แต่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วโลกมืดไม่พอโลกเริ่มสีแดงแล้ว ตาเริ่มแดงแล้ว
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเห็นกูแล้วกูรีบเปิดแล้วแป๊บนึง
เปิดเปิดเปิดมันไม่สนใจคนเจ็บ
ไหนดูหาจากไหนดู
ย
คือเหี้ยเลยั
งไม่มาดูให้อยู่เพื่อนเลยเร็ว
กำลังดูอยู่
โลก
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเหี้ยเลย
ไอ้ กูเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
มันมืดมืดลงเรื่อยๆเหรอ
ใช่ เหมือนว่าซาตานกำลังจะเอากูไปเพื่อน
พ่อกูไม่เห็น ลาก่อนเพื่อน ฉันจะไม่ลืมนายเลย
ต้องการหมอ
ฉันไม่เห็นพยาบาลเลยตอนเนี้ย
หมอก็ไม่มีช่วยตัวเองก็ไม่ได้ชีวิตจะมาตายแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่นะ
เอ้ย
แชมป์
ไอ้เพื่อน ฮะ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนโลกกูมืดมาก
กูเจอพยาบาลพ่อกูเจอพยาบาล
ชีวิต ไหน
มานี่มานี่มานี่
แล้วมันช่วยเพื่อนไงวะ
อยู่ไหน วะ
เนี่ยกู ขาดอยู่เนี่ยกูไม่เห็นมึงกูตาแดงกูมองไม่เห็นเลยเป็นโรค
ไอ้บ้านหรือว่าไง อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ย มึงอยู่ไหนวะมึง
อยู่ข้างล่างปะ
ส่องไฟมาทางกูเนี่ยกูเนี่ย
อ๋อนี่คานมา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 
โอ้ขาดมาเป็นหมาเหี้ย
มานี่เร็วมานี่เร็ว
มันมึงจะช่วยกูเนี่ย
เร็วมิกาเจอมิกาเจอ
กูจะตายแล้ว ตากูแดงเป็นเลยนี่กูเป็นโรคเร็ว
กูเจอแล้วกูเจอ
ช่วยกูด้วยไอ้
เริ่มกัน เฮ้ย ช่วยเรื่องไม้ครับคานลงล่างมาคานลงล่างมา
เหมือนกูเป็นหมาเลย
ยาเพื่อนเราจะรอดตายแล้ว
ช่วยด้วย
บอดไอ้เหี้ยมันมาหากู
ไอ้กูช่วยมึงไม่ได้กูล้ม
มาดิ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 พอเห็นยาบ้านนั้นอะเขียวๆอะไอ้เหลืองๆอะ
ไหนวะ ไม่เห็นกูเห็นแต่สีแดงๆเพื่อน
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่มึงอยู่ไหนวะ
นี่กูขาดอยู่ดีอะตากูแดงเป็ด
นี่นี่ นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่
ไหนวะ ไหน
ชี้อยู่เนี่ย
ไม่รู้กูได้ยินเสียงป้า
อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โหป้าแม่งดูชิบหายเลย สวัสดีครับ ป้าไม่สนใจกูเลย
นี่มันปลากระทะได้เหรอวะ
ได้ มันโยนกระทะได้เพื่อน
มึงเห็นบ้างมันอยู่ตรงบนโต๊ะอะยา
มันหยิบไม่ได้
เอาอีกนานี้
กูตัวกูขาดต่ำมากอะตอนนี้
มันเก็บไม่ได้โอ้ยเฮีย
เอ้า ไอ้
ไอ้เฮียหัวใจกูแทบวายสัส
สัตว์เนื้อ
อ๋อคายก็เก็บไม่ได้นะ
ไม่ได้เหี้ยแม่งเกมมันโคตรเหี้ย
โอ้โห เออ เฮลเพื่อนก็ไม่ได้